สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ยาการ์เด้นค่ะ อี พี นี้อัปเดตนะคะ อัปเดต อ่า เมล็ดโชคเก้าชั้นที่ได้ทำการเพาะไปนะคะ อ่ะ อย่างที่บอกค่ะ ไม่ถึงสัปดาห์นะคะ เขาก็จะงอกมานะคะ นี่จะเป็น อ่า ขาวๆนะคะ ขาวๆเหมือนกับเชื้อรานะคะ ไม่ใช่เชื้อรานะคะ อันนี้เป็นรากฝอยนะคะ เป็นรากฝอย รากฝอยนะคะ อย่าทำการเขี่ยเขานะคะ อย่าไปเขี่ยเขานะคะ อ่า สามารถรดน้ำต่อเช้าเย็นได้เลยค่ะ รดน้ำเช้าเย็นต่อได้เลยนะคะ นี่ก็เริ่มงอกมาแล้วนะคะ แม้จะยังไม่เยอะแต่ก็งอกมาแล้ว นี่ บาง บางเมล็ดก็จะเป็นเขียวๆค่ะ เขียวๆขาวๆนะคะ อ่า นี่คือเป็นรากฝอยของเขาเองนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเขี่ยนะคะ ใครสนใจอยากจะเพาะนะคะ อยากจะเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นนะคะ ก็สามารถโทรหานุชได้ค่ะ นุชมีแบ่งอยู่ที่สามชุดนะคะ ชุดละ อ่า หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นมันเบอรี่สีแดงนะคะ เป็นมันเบอรี่สีแดง อ่า อันนั้นก็จะเป็นฝัก อ่า ก็จะเป็นมันเบอรี่สีแดงที่ติดฝักอยู่เลยนะคะ ก็จะเป็นว่างอยู่สามชุดเท่านั้น อยากได้กี่ชุดแจ้งนุชได้นะคะ ตอนนี้ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า นะคะ อ่า สนใจฝักเมล็ดโชคเก้าชั้น ก็โทรหานุชได้ วางเมล็ดห่างๆกันนะคะ อันนี้ก็แอบมีติดกันด้วยแหละ เพราะว่าตอนที่ อ่า บีบก็คือบีบสดเลย มันก็จะมีเมือกเขาอยู่ มันก็จะเหนียวๆหน่อย มันก็จะติดมา ติดมาก็บางไป มันก็จะวางติดกัน เวลาที่เขางอกมานะคะ เป็นต้นมา มันก็รากเขาก็จะพันกัน ลูกค้าสามารถวางห่างๆได้นะคะ รากเขาจะได้ไม่พันกันนะคะ อ่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ